จับขังเว้ย
อ้วนก็อ้วนนิสัยก็ไม่ดี
คนที่จับเรามาเหรอเอเลี่ยน
นายอะแหละ
อ๋อย
ว้ายเราจะมาว่าฉันทำไมล่ะเนี่ย
และนี่นะพวกนายนะเป้าหมายของเราในการหนีออกจากที่นี่นะเว้ยคือการเพิ่มความแข็งแกร่งประมาณนี้เลยเพื่อหนีออกจากที่นี่
ไม่ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งฉันก็หนีได้ไปแล้วเว้ย
ลุยเลยสามคนลุมมัน
โอ้ย ประตูตรงนี้ได้ป่ะเนี่ยเราหนีดูเลย
พวกนายดูข้างบนสิมีหมูด้วยอ่ะ
ไหนแล้วหมูไปทำอะไรบนนั้นมาแน่โอเคทุกคนครับนี่ลองดูโหประตูนี่เปิดไม่ได้ว่ะพวกนาย
เฮ้ย เออ
ไอ้ศัตรูเรามาแล้วเว้ย
โอ้ดูดีฉลามอ้วนกันนายเยอะนะยอมออกมา
เออนายสู้ดินายสู้
เฮ้ยว่าช้า
โอ้ย
ว้าวว้าปิวเลยอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยเนี่ยแหละนะเอเลี่ยนนะเราถึงต้องเพิ่มพลังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันตรงนี้ทุกคนครับนี่นี่มันมีรูอะไรตรงนี้เว้ยโอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องมาทำนะเป็นโกดังเลยใช่ไหมนี่
ไอ้รูปเนี่ยเหมือนฆาตกรที่จับเรามาเลยอะเนี่ย
และประเด็นคือเป็นรูปแบบสามมิติด้วยนะ <laughs> โด
มีนูนออกมาด้วยอ่ะอย่างเท่เลย
เออจะว่าไปนะพวกนายนะด้านบนมีสปินด้วยเราลองมากดดูซิสามารถสุ่มได้เหรอเอ้ยดีเลย
นี่แน่หมุนเลย
มาทุกคนลองหมุนดูนะครับเราจะได้อะไรครับมาดูกันเลย
หมุนเลย
อ่ะหมุนมาทางนี้
อาจจะได้คูณสองห้านาทีเองอ่ะ
เออฉันก็ได้ห้านาทีเหมือนกัน
แต่ฉันได้สิบห้านาทีว่ะโอเคเรามาสร้างได้เลยศูนย์บาทนะครับผมวันนี้ลำเลียงประมาณนี้เลยอ่ะก็คือสร้างตรงนี้มาแล้วนี่คืออะไรเราต้องสร้างอ่ะนี่เป็นเหมือนแก้วอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนี่มันชานมไข่มุกนี่นะ
เออว่าแต่วัตถุดิบอยู่ไหนเนี่ย
เออ เออจะว่าไปก็จริงนะเนี่ยไม่ได้ใส่ตรงนี้ทุกคนครับถังขยะตรงนี้อย่าบอกนะว่าตรงที่มันแบบว่าอยู่รกๆตรงนั้นได้น่ะ
พวกเศษแมลงอะไรพวกเนี้ยนะ
เออเนี่ยทุกคนครับลองเก็บดูซิเนี่ยมันมีให้เราเก็บเว้ย อ๋อนี่ไงเก็บมาแล้วว่าถุงขยะนี้
โอ้เก็บได้จริง
อ๋อแล้วหยิบได้แค่อย่างนึงนะตอนนี้แน่
หยิบได้อย่างน้อยเลยเว้ย
เอออะไรทุกคนลองมาใส่ดูดิใส่ได้ไหมนี่ประมาณนี้อ๋อนี่ก็จะเป็นกองขยะแบบนี้เว้ย
ไหนลองกดสลายเอ้
โอ้ย
ยจะทำได้ด้วยอ่ะ
ว้าว
แหวโอ้ยพวกนายช่วยฉันได้แหวเออดีเลยนี่กดตรงนี้เลยมา ไหนดูซิว่าสิ่งที่เราสร้างทุกคนมันจะเป็นอะไรนะครับในประมาณนี้โอ้โหมาเป็นแก้วแบบนี้เลยเว้ยพวกนายสิ่งที่เราทำก็คือเหมือนเป็นเวย์โปรตีนนะ
<laughs>
เห็นจากส่วนประกอบแล้วไม่ค่อยอยากกินเลยแม่
เออดูไม่ค่อยเจริญเติบโตยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย โอ้ยเจ้ากบนายกินไปคนเดียวเลยนะฉันไม่กินนะเว้ย
เออ
โอเคทุกคนมากินก็ได้มานี่โหยกเวย์โปรตีนอ๋อแล้วก็จะได้ค่ากล้ามตรงนี้มาทุกคนค่ะเพราะวิ่งคือไม่จะเป็นน่ะรวบรวมอัตโนมัติทุกคนครับกดมาเลยหนึ่งอันนะตรงนี้และก็เติมสต็อกอัตโนมัตินะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าโรสบักอันนี้เลยและนี่เป็นเครื่องดื่มให้พลังงานนะคะจะทำให้พนักงานเราไม่นอนหลับนะทุกคนครับกดมาเลยดีกว่าอันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าและสุดท้ายนี่ทุกคนครับจ้างดีเจมาไม่รู้ว่าช่วยอะไรแต่จ้างมาก่อนละกันนะกดมาเลยตรงนี้มา
โอ้โห
ยดีเจโผล่มาแล้ว
เออนี่ไง
นี่ดีเจหรือว่าปอบวะนี่
โอ้โหลิ้นยาวเชียวอ่ะเฮ้ยแล้วเขาให้พลังงานด้วย
พลังงานอะไรโอ้มาเออพลังงานมันเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหม
โอ้ยอย่างเจ๋งเลย
แบบนี้เรามีพลังแบบเยอะมากในกดซื้อได้รัวๆเลยเว้ยทำลายประตูตรงนี้นี่เลย
ว้าว ว้าวโอ้โหกระเด็นระเบิด
เฮ้ยมีสร้างต่ออีกเว้ย
โอ้ยอย่างกว้างเลยทีนี้
โอ้โห
อะไรชายผู้นี้
โอ้โห
นี่
ตอนเนี้ยนายมีกล้ามอย่างเยอะเลยอ่ะ
ใช
เอ่ ออะไรชอบว่าแป๊บเดียวแล้วน่าจะแบบมีความแข็งแกร่งและก็ออกจากที่นี่ได้นะเว้ย
อย่าลืมอัปเกรดด้วยนะเว้ย
แน่นอนอยู่แล้วมาอัปเกรดแล้วทุกคนให้มันเสถียรเท่าๆกันเลยนะคะประมาณนี้อะ
ต่อยไปเลยจะกอบเอ้า
ไปมาเลยหอระเบิด
โอ้โห
นี่
ไฮเทคขึ้นเยอะเลยแฮะโซนนี้
เอออย่างเท่เลยนะนี่เนี่ย
เออ เราซื้อแบบรัวๆนะคนครับโคตรรวย แล้วพวกนายดูสิเหมือนเขาจะนั่งเฝ้าเราตรงนี้เลยเว้ยมีกระจกมองผ่านมาตรงนี้ด้วยแน่
โอ้โห และดูทีวีที่เขากำลังดูสิตอนที่เป็นหน้าเอเลี่ยนเว้ย
อ๋อนะ
แล้วเขามาดูอะไรฉัน โอ้หัวยังใหญ่เลย
ตอนนี้เว้ยเขามีภาพฉลามติดตรงกำแพงและเขียนว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเว้ย
เอ้ยฉันรู้สึกตื้นตันใจจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ นี่อ้วนเหมือนกันแน่ๆเลยเลยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอ่ะ
ว้าย
โอ้ตัวมันกัดเปียบ
เพื่อนร่วมทุกข์เบาหวานนี่นะ
อ๋อ
ไม่
ตอนนี้มีเงินสองหมื่นกว่าทุกคนมาอัปเกรดนี่แล้วกันนะนี่อัปเกรดไปเลยทุกคนประมาณนี้อัปเกรดนี้ ในเวลาว่างๆนะพวกนายนะชอบว่าฉันเติมซื้อสปินดีกว่าเว้ยดูซิว่าราคาเท่าไหร่นะ
โอ้โหลองเลยเจ้ากบ
นี่ เฮ้ยราคาไม่แพงยี่สิบห้าโลสบายเองแน่
โอ้
ว้าย
มาทุกคนครับเราเรามากดเลยทุกคนครับมาดูซิว่าจะได้อะไรทุกคนนี่เติมมาแล้วขอดวงดีๆนะหมุนเลยมาดูสิ
ว้าว โอ้ยทำไมห้องนี้เป็นแบบนี้
ก็สวยมาแล้วก็มีแมวติดกำแพงด้วย
โอ้โห รู้สึกว่าธีมห้องแต่ละห้องจะต่างกันนะเนี่ย
เออ
ทุกคนคือผมเจอสิ่งที่ผมไม่ได้เห็นมาก่อนหน้านี้ก็คือเราสามารถกดบวกตรงกล้ามได้ทุกคนครับแล้วมันมีนี่เว้ยความแรงคูณสองแบบให้เติมไว้ไม่ต้องไปหมุนสปินแน่
โอ้แล้วเราเสียไปทำไม
โอ้โหทำไมไม่อยู่ในร้านค้าด้วยกันแล้ว
เออมาทำแยกแบบนี้ทำไมเนี่ย
เออ ถ้างั้นเดี๋ยวมาเติมได้แล้วทุกคนครับร้อยสี่เก้าโรสบายเองนะหนึ่งชั่วโมงทุกคนครับมาเติมเลยแล้วกันนะ กดเติมเลยราคาไม่แพงด้วยแล้วก็สามารถเติมนี้ได้แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้จะเติมนะเก็บเอาดีกว่า พอมีกล้ามนะหมอทุกคนหนึ่งแสนแล้วนะจะมาซื้อตรงนี้แล้วทุกคนทำลายประตูนี้เลยมาอ่ะจืบชาแด
พังไปเลย แล้วมีคนนี้อีกแล้ว
คนนี้คือ
กลัวทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่รูป
เอออะไรทุกคนมาซื้อลำเลียงตรงนี้เลยนะคะผมโมราคาอย่างแพงนะคะมาซื้อตรงนี้ ตอนนี้ทุกคนห้องใหม่นี้นะคะผมได้สร้างตรงนี้ครบหมดแล้วนะซื้อพนักงานครบหมดแล้วแล้วก็จะเหลือแค่อัปเกรดตรงนี้แต่ประตูคือไม่มีให้เราซื้อต่อแล้วว่ะพวกนาย
นี่เรามาถึงจุดจบแล้วเนี่ย
เออนี่คือทางตันแล้วใช่ไหม
เออ ต่อไปคือจะต้องแค่ยืนรอเก็บกล้ามไปเรื่อยๆนะให้ถึงสองล้านห้านะพวกนายนะ ในที่สุดนะทุกคนครับตอนนี้เราก็มีกล้ามสองล้านกว่าแล้วนะเย
เย้เฮ
้
เย้้
เดี๋ยวเราทำการทุกคนมาหนีเลยด้วยกันนะพวกนายจะไม่เห็น cutscene นะเว้ยเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังละกัน
ฝากจัดการด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวฉันจัดการให้ละกันงั้นนะมาหนีกันเลยทุกคนครับนี่ สองจุดห้า โอ้โหดูดิแป๊บเดียวสามล้านเลยเว้ย
โหอย่างไวเลย
โอ้ ยโอ้ยรีบซื้อเร็วเข้าก่อนที่มันจะไปสิบล้านเจ้ากบ
อ๋อโอเคซื้อแล้วทุกคนครับมา เราจะมาพิสูจน์เลยทุกคนครับว่าจิมผิดอ๋อคนนี้ชื่อจิมเหรอนี่โอเคทุกคนครับมาพิสูจน์เลยดีกว่านะมาลองดูโอเคเอ้ยนายไม่ได้อยู่ในห้องของฉัน อาขำด้วยแบบนี้คิดว่าจะจัดการฉันได้อย่างนั้นหรือโอเคมาสู้กันไหมล่ะฉันกินเวย์โปรตีนมาเยอะนะเว้ยสารอาหารจากขยะ นี่ เหมือนก็จะกระโดดถีบแน่เลยว่ะพวกนาย
โอ้โห
เอาชนะมันให้ได้นะเว้ย
จัดเลย
โอ้ แล้วเหมือนว่าเราแบบจะถีบแล้วก็ไปชนประตูประตูเปิดแล้วก็หนีออกจากบ้านได้เว้ยนี่สินะพลังจากการกินโปรตีนจากขยะนะโหสุดยอดไปเลยเดินหนีได้ไหมนะ
ให้เราออกได้เลยหรือเปล่า
แอบ อ๋อเหมือนเราต้องเล่นใหม่ใช่ไหม
เอา
โอ้โห ต้องซื้อของใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
เออของหายไปแล้ว
โอ้มันก็เล่นใหม่ไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยๆทุกคนครับโหหนีไม่จริงนี่หว่า
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ปล่อยฉลามไว้อยู่เนี่ยแหละอยู่กับเขาไปนะฉลามฉันไปล่ะไม่อยู่แล้ว
เออไปด้วย
ไอ้เจ้าก็ไม่อยู่เว้ย
ไม่ได้เป็นเพื่อนเขานี่